สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณเกียงครับ
สวัสดีครับคุณเกียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีลุงคนหนึ่งที่กนกเขาชื่อมิสเตอร์จอร์จเรียกกันว่าลุงจอร์จก็ได้ครับ
ครับ
อายุเยอะแล้วนะครับเขาไปแทงบอลสิบคู่ว่าเสมอกันหมด อัตราต่อรองนะครับ เดี๋ยวให้ดู ถ้าเขาแทงสิบคู่นี้แล้วเสมอกันหมดอย่างที่เขาแทงเนี่ย เขาได้เก้าหมื่นเก้าหมื่นเท่าตัว
เก้าหมื่นเท่า
แทงหนึ่งได้เก้าหมื่นเท่าตัว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวช่วยเอาแถบข้างล่างนี่
แถบออกนะฮะ
นี่คือ คู่ที่ลุงคนนี้เขาไปแทงเอาไว้กับบอล บอลบอกว่าคุณเลือกมาเลยสิบคู่
แล้วมันต้องออกแบบนี้เป๊ะๆนะ
ใช่
แล้วคืนนี้แข่งไปแล้วใช่ไหม
โอ้โห
แข่งไปแล้วครับ
อ๋อผลก็ตามนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือมันจะมีบอลชุดนะครับบอลชุดของเมืองนอกคือ คุณเลือกมาเลยว่าคุณจะเอาสิบคู่ไหน คุณจะแทงบอลโลก บอลลาลิก้าบอลอะไรได้หมดพี่กนก
ในวงเล็บข้างหลังเนี่ยคือผลจริงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อผลจริง
ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว มีวอลเจอเปสตันทีมเก่า
เออ
วิมเบิลดันเจอเชลเตอร์แมนเชลเตอร์แฮมนะครับ เอ่อเอ่อแบรดฟอร์ดเอาเป็นว่าสิบคู่เนี่ยมันเสมอกันหมด
ใช่เหรอเออใช่
ลุงคนนี้
เออ
ลุงคนนี้ได้เงิน
โอ้โห
เก้าหมื่นเท่า ปรากฏว่าเขาไปแทงไว้สามเพนนี เขาได้ไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
โอ้สามเพนนีนี่ถูกมากนะ
<laughs> ผมว่าเขาแทงแบบ แทงทิ้งอะ
แทงทิ้ง
เออ
โอ้โห
แต่ใครจะเชื่อ
เลือกมาสิบคู่และแทงว่าเสมอหมด
จาก
หมดหมด
จากทั่วโลก
จากทั่วโลก
อ๋อจิ้มเลยจิ้มได้เลยฮะ
จิ้มเลย เมืองนอกก็จะมีอย่างนี้นะคุณจะแทงบอลประเทศไหนก็ได้แล้วคุณก็เลือกมาเลยชุดหนึ่ง เขาจ่ายแบบ
เออ
หลายเท่าตัว
อันนี้มันน่าสนุกนะ
อืมผมว่าคนที่โดนกินมันก็เยอะแหละเกือบทั้งหมดที่นะว่านานๆจะมีแบบ เห็นไหม
ต้องนานๆมากๆอ่ะ
นานๆมากๆด้วย
นานมากอ่ะ
เดี๋ยวพี่กนกดูครับข้างของล่างที่เป็นสีเหลืองๆครับ สองพันหกร้อยแปดสิบหก นั่นนะครับ เป็นหน่วยปอนด์เนี่ยนะพอเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนสอง นานๆจะเกิดปรากฏการณ์นะครับการดีไซน์สตั๊ดเตะบอลยุคใหม่ต้องเป็นแบบนี้
อืม
สะท้อนถึงความเป็นเชื้อชาติภาษา วัฒนธรรมสีเขาเป็นอียิปต์ คือมันมีความเข้าใจไหมมันมีความเป็นวัฒนธรรมของ ชาวอียิปต์ลายลวดลายสีแดงแบบ คนนี้ทำออกมาให้ซาร่าใส่เห็นไหม แบบภาษงภาษาคำฟอนต์แบบ คือมองไปแล้วมันจะรู้สึกว่าเอออันนี้มันคือ
มันต้องของซาร่าเลย
นอกซาร่า
มันต้องของซาร่า
สวยไหม
อืม
ทองแดง